สวัสดีครับ วิดีโอนี้คือเออส่วนของการใช้งานแบบฝึกหัดโปรแกรมพิมพ์สัมผัสนะครับ ซึ่งจะตรงกับวิชาพิมพ์ดีดไทยเบื้องต้นนะครับ หรือว่าพิมพ์ดีดอังกฤษเบื้องต้นนะครับ เมื่อ Login เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าแบบฝึกหัดนี้นะฮะ เป็นหน้าสารบัญแบบฝึกหัด ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกแบบฝึกหัดมาใช้งานได้นะครับ ตัวแบบฝึกหัดเนี่ยเราสามารถที่จะ scroll down ลงมานะฮะ เลื่อนลงมาดูได้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ เราสามารถเลือกแบบฝึกหัดที่เราต้องการที่จะเริ่มจากจุดไหนก็ได้นะครับ สมมุติว่าถ้าเรายังไม่เคยฝึกเลยเนี่ย ยังไม่เคยเรียนเลย ก็จะเห็นอย่างที่ลักษณะที่ที่เห็นอยู่นะครับ แต่ถ้านักศึกษาได้ฝึกไปบ้างแล้วนะฮะ ได้ทำแบบฝึกหัดไปบ้างแล้ว ก็จะเริ่มแบบฝึกหัดที่ฝึกไปแล้วก็จะปรากฏเป็นสีเทานะครับ แสดงว่าฝึกไปแล้วนะฮะ ก็จะสังเกตได้แบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะฝึกเราสามารถที่จะตั้ง Option นะครับ ต่างๆได้นะครับ สามารถที่จะแสดงเลือกใช้สีแสดงการใช้นิ้วที่ข้อความต้นแบบ หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับในปกเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะฮะ มันจะมีสีแต่ละนิ้วว่านิ้วไหนสีอะไรนะครับ แล้วก็บนจะแสดงสีบนแป้นพิมพ์ที่เป็นภาพอยู่อยู่ในจอนะครับ แล้วก็มีแสดงรูปภาพการใช้นิ้วแล้วนะฮะ แล้วข้อสุดท้ายก็คือแสดงข้อความต้นแบบเป็นแยกเป็นสองบรรทัด คือสามารถเลือกได้จะเป็นบรรทัดเดียวหรือสองบรรทัดนะครับ เมื่อกำหนดแล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วเราก็เลือกแบบฝึกหัดนะฮะ เลือกแบบฝึกหัดที่เราต้องการเลือกนะฮะ แล้วก็สมมติว่าเราไม่เคยฝึกเลย แล้วก็เริ่มแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกดเริ่มนะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปเราไปดูกันครับว่าแบบฝึกหัดของเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับ